Rezshot พาไปดูชวนคุยหลังเกม หงส์ช็อคตาตั้งโดนแมนซิตี้บุกแซง 1-2 สู้เต็มที่แต่ผิดพลาดก็ต้องยอมรับลิเวอร์พูลไม่ละเอียดโดนแมนซิตี้โค่นท้ายเกม ยังหยุดอยู่ที่ 39 คะแนน รั้งที่ 6 ของตารางแบบไกลจาก top 4 ขึ้นเรื่อยๆ คือมันเป็นวันที่เราเป็นรองอย่างเห็นได้ชัด ทั้งรูปแบบการเล่นและความอันตรายในการเข้าทำที่บอลกว่าจะถึงเอกิติเก้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยหลายๆ ครั้งที่โอกาสมาถึงมือ ก็เป็นเราเองที่ทำได้ไม่ดีพอ แม้แต่จะเอาบอลให้เข้ากรอบ ส่วนซิตี้ที่เหนือกว่า พวกเขาก็นวดเอานวดเอา สร้างอันตรายได้ต่อเนื่อง จากพื้นที่ที่ลิเวอร์พูลเปิด พอเราก็รอจังหวะโต้คืนเหมือนกัน แต่ถึงจะโดนกดใส่ยับยับ แต่ก็เอาตัวรอดมาได้ จากการช่วยกันเล่นเกมรับแบบหัวหมุน จนกระทั่งครึ่งหลัง พอมีการแก้เกมมา เราก็เล่นกันได้ดีขึ้นเรื่อยๆ ก่อนมาได้ฟรีคิกปิดวิญญาณของโซบอสไล ชนิดที่ว่าจะเอาประตูคนไหนมาเซฟ เช็ดเสาในเข้าอย่างนี้ก็คงได้แต่ยืนมองไม่ต่างจากดอนนารุม่า แต่แล้วทีมเยือนก็มาตีเสมอจากแบร์นาโดที่ชาร์จจ่อๆเข้าไป และกลายเป็นว่าช็อตนี้โซโบคือคนที่ผิดพลาดเพราะไม่เช็คล้ำหน้าอยู่คนเดียว ขอซ้ำกำซัดคืออาริซงไปเข้าช้าใส่นูเนส เสียจุดโทษท้ายเกมให้ซิตี้แซงในช่วงที่แทบไม่เหลือเวลาให้แก้ตัวอีกแล้ว สุดท้ายที่เสียหายหนักที่สุดคงเป็นใบแดงของโซบอสไลที่ไม่คุ้มเลยจริงๆ ยังไงก็แพ้อยู่แล้ว ไม่ว่าจะ 1-2 หรือ 1-3 แต่การที่นัดหน้าไปเยือนซันเดอร์แลนด์แล้วไม่มีกำลังหลัก ซึ่งเป็นพลังงานขับเคลื่อนทุกอย่างของทีมแบบนี้ กระทบหนักชิ่ง2เด้ง ชนิดที่ว่าเหนื่อยแน่ๆ แต่ชีวิตคนเรามันก็ไม่สมหวังไปซะหมดหรอก ดูอย่างโซโบนี่แหละ 73 นาทียังเป็นฮีโร่อยู่เลย แต่หลังจากนั้นไม่รู้อะไรถาโถมหาเจ้าตัวนักหนา ทั้งมีส่วนทำทีมเสียประตู และใบแดงแบบไม่จำเป็น ยังไงก็เดินหน้าลุยต่อ หมายถึงทุกๆเรื่องในชีวิตทุกคนเลย You never walk alone และนี่คือคลิปหลังเกมแมนซิตี้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ